สวัสดีค่ะเหล่าเกมเมอร์ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่อง GameMonday เว็บที่รวมข่าวสารบทความและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเกมมาฝากชาวเกมเมอร์กันแบบจุใจนั่นเองค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ หนึ่งในประเภทเกมมือถือที่เป็นที่นิยมของแฟนเกมหลายๆคนก็คงต้องยกนิ้วให้เกมมือถือแนว MMORPG นั่นเองค่ะ เกมที่ให้อิสระในการเล่น และยังเป็นแนวเกมที่สร้างรายได้ให้หลายค่ายเป็นอย่างดี และในปี 2023 นี้ก็มีหลายเกมที่ plan จะเปิดให้บริการกันไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันใน 5 เกมมือถือ MMORPG น่าเล่นในปี 2023 ที่ GameMonday รวบรวมมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่เกมแรกนะคะ นั่นก็คือเกม Ragnarok Origin หนึ่งในเกมมือถือที่สร้างมาจากซีรีส์ RO ยอดฮิตนั่นเองนะคะ ที่ในครั้งนี้เนี่ยเขามาในชื่อ Ragnarok Origin เปิดให้บริการโดย Gravity Interactive ซึ่งมี plan เตรียมเปิดเฉพาะ store ไทยเท่านั้น หลังจากเปิดให้บริการในเวอร์ชัน Global ไปก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเกมเนี่ยเขาก็ยังคงย้ำเอกลักษณ์เฉพาะมีกลิ่นอายแบบเดียวกับ RO Online เวอร์ชัน PC และมีการอัปเกรดให้ดีมากขึ้นนะคะ มีคลาสอาชีพถึง 6 คลาสด้วยกัน สามารถปรับแต่งออกแบบ character ของตัวเองได้อย่างอิสระ อัปเกรดอาวุธชุดเกราะ มีโหมดเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้น ระบบภารกิจประจำวัน สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก ระบบกิลด์สงครามกิลด์ก็ยังมีให้เล่นกันแบบครบครัน ซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว และตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการเตรียมการเปิดทดสอบนะคะ ส่วนจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นั้น เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะ มาต่อกันที่เกมที่ 2 นะคะ กับเกม Revelation M น่าจับตามองไม่น้อยนะคะสำหรับเกมนี้ที่เขาใช้เวลาพัฒนายาวนานมาถึง 4 ปีด้วยกัน และยังใช้งบประมาณไปกว่า 2,400 ล้านบาทเลยทีเดียว นั่นก็คือเกม Revelation M ที่มาในรูปแบบ MMORPG แบบ Open World พัฒนาโดยบริษัท NetEase นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมความแฟนตาซีในโลกอันไร้ขอบเขตนะคะ สามารถเดินทางไปได้ทั้งบนพื้นดินท้องฟ้าทะเล ได้อย่างอิสระปรับแต่งตัวละครได้ละเอียดทุกจุดเลย พร้อมชุดแฟชั่นที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย มีอาชีพหลัก 5 อาชีพ 10 คลาส และยังมีอาชีพเสริมอีก 5 อาชีพที่ให้เลือกเล่นกันได้อย่างอิสระนะคะ สายลุยเนี่ยก็มีทั้งตั้งตี้ตบบอสทำสงครามขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการกันแล้ว เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่เกมที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเกม Uncharted Waters Origin มาต่อกันที่เกมจาก IP ชื่อดังอย่าง Uncharted Water 2 ที่มาพร้อมความสนุกครั้งใหม่นะคะ งานภาพกราฟิกที่ดีมากขึ้น ซึ่งพัฒนาจากการร่วมมือกันระหว่าง Koei Tecmo และ LINE Game นั่นเอง ช่วยกันคิดจนเกิดเป็นเกม Uncharted Waters Origin ที่มาในแนว 3D Simulation Open World MMORPG นะคะ ออกเดินทางสำรวจ 8 ประเทศมหาอำนาจ ท่าเรือกว่า 200 แห่ง 60 หมู่บ้าน สนามรบกว่า 300 แห่ง และสภาพอากาศกว่า 20 แบบได้อย่างอิสระ ไปพร้อมกับการสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าตัวละครหลักที่มีมากกว่า 1,000 คน ระบบการค้าแบบเรียลไทม์ด้วยสินค้าและสินค้าพิเศษประจำภูมิภาคมากมาย ที่สามารถสร้างกำไรได้ตามความต้องการของตลาด สร้างเส้นทางการเดินเรือสุดพิเศษในรูปแบบของตัวเอง อินไปกับเพลงประกอบและเสียงพากย์ที่เต็มอิ่มนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขามี plan เปิดให้บริการทั้งในเวอร์ชันมือถือและ PC ผ่าน Steam โดยจะเปิดให้บริการในปี 2023 นี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปลงชื่อรอกันได้เลยนะคะ มาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะคะ กับเกม Night Crow นั่นเอง ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ กับเกมมือถือจากผู้พัฒนา WeMade of WeMix ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นั่นก็คือเกม Night Crow เกมแนว MMORPG ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุยในทุ่งกว้างขนาดใหญ่ ในธีมยุโรปยุคกลางนะคะ เน้นการต่อสู้แบบกายภาพระหว่างเหล่าตัวละครทำให้อาจจะต้องวางแผนการเล่นจังหวะการต่อสู้ทั้งรุกทั้งรับให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดมีโหมดการเล่น PVP ขนาดใหญ่มากถึง 1,000 คน มีระบบการเล่นแบบ Cross Platform ได้เลยทั้ง PC และมือถือ ถึงแม้รายละเอียดของตัวเกมจะยังปล่อยออกมาไม่มากนักนะคะ แต่ก็ยืนยันแล้วนะว่าจะเปิดวางจำหน่ายในเดือนเมษายน 2023 นี้อย่างแน่นอน โดยคาดว่าน่าจะเปิดให้บริการใน store เกาหลีเป็นที่แรกๆ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website ของ Night Crow นั่นเองค่ะ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเกม War of Prasia ไม่พูดถึงเกมนี้คงไม่ได้นะคะ เมื่อ Nexon เนี่ยเขาได้ประกาศเปิดตัวเกม Project ER เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 แล้ว และประกาศชื่ออย่างเป็นทางการใหม่ในชื่อ War of Prasia ในช่วงกลางปี 2022 นั่นเอง และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็ยังได้ประกาศความพร้อมว่าจะเปิดให้บริการภายในปี 2023 นี้แน่นอน และยังเปิดให้เกมเมอร์ที่สนใจเกมแนว Open World MMORPG เนี่ยไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันอีกด้วย โดยเกม War of Prasia เนี่ยมาในแนวแฟนตาซีเล่าเรื่องการต่อสู้ของมนุษย์ที่ต้องต่อสู้เพื่อลบล้างการกดขี่ของพวกเอลฟ์ในอาณาจักรเปอร์เซีย เราต้องบริหารจัดการยึดครองดินแดนของตัวเอง สัมผัสการต่อสู้ในสงครามแบบเรียลไทม์นะคะ ไปพร้อมกับการวางแผนบริหารกองทัพของตัวเอง เพื่อนๆที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็สามารถไปลงชื่อรอกันได้ที่ Website War of Prasia กันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 เกมมือถือน่าเล่นที่เราคัดสรรมาฝากเพื่อนๆกัน มีเกมไหนที่เพื่อนๆเห็นแล้วอยากลองเล่นกันบ้างไหม ถ้ามีก็แวะมาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่มีแต่อยากฝากเกมไหนมาให้เราได้แวะไปดูกันก็แวะมาบอกกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจเกมไหนอยากอ่านข่าวเกมหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเนี่ยก็สามารถไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ที่ Website GameMonday กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพิ่มกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ หรืออยากให้เราทำหัวข้อไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็พิมพ์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย